ล่าสุด
ต่อคะ
ค่ะ
อ๋อใช่ครับ ดีใจมากหลังจากที่ไม่ได้บินนานมาก เห็นคนอื่นเขาบินแล้วก็ได้แต่อิจฉา
โอ้โห
เออถึงแล้ว
กี่ปีพี่
ซ้อมซ้อม
ว่าละ
ต่อไม่มี
ยังไงบ้างคะซ้อมพูดเห็นบอกเมื่อกี้ซ้อมพูดเก่งมากเลย
ไม่เก่งแบบพยายามอยากอยากสื่อสารกับเขาให้ได้บ้าง เพราะเราก็ไม่ได้แข็งในด้านภาษาขนาดนั้นครับ
เออ
เออ
แต่ว่าดีใจเพราะว่าเป็นเป็นแฟนมีตแรกที่ประเทศฟิลิปปินส์ครั้ง
ได้ไปกี่ประโยคนะ ค่ะ
อืม
แรกครับ
อันนี้คือเล็งไว้มันไปเอเชียทัวร์หลาย ๆ ที่หรือยังไงคะ
เหมือนครั้งที่แล้วจริงๆผมอ่ะอยู่ระหว่างทัวร์ของที่จีนแต่ว่า
อ่า
โควิด
แต่ก่อน
น้องโคมาแล้วก่อน
ใช่แล้วแผนทุกอย่างมันก็แบบเปลี่ยนด้วยเทรนด์ต่างๆ มันก็เปลี่ยนด้วย
เออ
ตอนแรกก็ดีใจมากครับที่แบบมีมีแฟนมีตติดต่อมา แล้วก็แบบเหมือนว่าอาจจะเป็นก้าวแรกที่เราอยากจะลองบินออกไปดูอีกสักรอบอะไรเงี้ยครับ
อันนี้คือเริ่มเริ่มรื้อใหม่หมดเลยใช่ไหมแบบไม่ได้
ก็คือไปเดินฟิลิปปินส์ก่อน
หรือก่อน
เอาแบบเก่าที่เราวางแผนจะทำไว้มัน
เหมือนเดี๋ยวนี้ผมว่าความคิดในแฟนมีตอะผมก็สนใจมากขึ้น แต่ว่ารูปแบบอะเราก็พยายามคิด adapt จากสิ่งที่เราเห็นว่ามันมีอยู่เยอะๆแล้ว แล้วก็อยาก adapt ให้มันเป็นของตัวเองเพิ่มขึ้น อย่างเช่น ตอนที่ลงแฟนมีตฟิลิปปินส์ไปอะก็คือ feedback ฝั่งไทยมันก็ระอุนิดหน่อยว่า
ทำไมไม่
อ่าใช่ เพราะตั้งแต่ตั้งแต่ก่อนโควิดนะฮะผมไม่มีที่ไทยเลย ใช่ก็เลย รอก่อน
อ้าว
คิดอยู่ คิดว่าจะมีอะไรเงี้ย
อ๋อ
เพราะมันจะพิเศษ
มันจะเน้น อืมมันจะ
ที่สุด
อืม
ใช่ผมผมกำลังหารูปแบบในแบบของตัวเองอยู่อะไรเงี้ยครับ
ก็คือจะเน้นร้องหรือเน้นโชว์ยังไม่รู้เลย
ใช่ คือตอนนี้กำลังแบบค่อยๆคุยกับตัวเองว่าเราอยาก
เออจะทำอะไรบ้างอย่างเงี้ยเหรอ
ว่าอยากทำอะไร
ใช่ใช่เพราะอย่างอย่างแฟนคลับอย่างคนไทยอย่างเงี้ยมัน
ค่ะ
พอมันเป็นภาษาหลักเราอะฮะมันมันจะค่อนข้างหลากหลายกว่า
อ่า
อืม
ใช่ก็จะแบบ
น่าจะวาไรตี้วาไรตี้เยอะกว่า
แล้วก็อยากให้เขารู้สึกจริงๆว่าเราให้เขาด้วยใจเราทำเพราะเราอยากให้มันรู้สึกว่าพิเศษจริงๆอะไรเงี้ยครับ
อย่างที่ฟิลิปปินส์ประกาศไปแฟนๆ ให้ feedback มายังไง
มีการตอบรับยังไงบ้างคะ
ก็ดีนะครับ แต่ว่าเหมือนตอนเนี้ยมันยังอยู่มันมันเหมือนแค่ปล่อยโปสเตอร์ออกมา
อ่า
แต่เดี๋ยวก็จะค่อยๆ ปล่อยคลิปปล่อยเอ่ออันอื่นๆออกมาอีกอะไรเงี้ยแต่ว่าก็ ถ้ามันไปถึงแฟนๆฟิลิปปินส์แล้วกัน ก็คือจริงๆแล้วอยากบอกว่าสิ่งที่ผมจะให้คุณใน first fan meet ครั้งเนี้ย ไม่เคยให้ในแฟนมีตไหนมาก่อน
เฮ้ย
แสดงว่ามีเซอร์ไพรส์
หมายถึงว่าใน ในผังทุกอย่างที่มันออกมามันมีเหตุผลของมัน
อ่า
จะมีฝึกร้องเพลงตะกะล็อก ไปไหมคะ
เอยอันอันนั้นดูเป็นเอ่อ
challenge ไป
มหรสพที่ทุกคน
เออ
ที่ทุกคนทำ
เออ เออ
ไม่แต่ว่าผมรู้สึกมันน่ารักนะ
เออ
ใช่น่ารัก
แต่ต่อก็ซ้อมซ้อม
แต่ก็มีซ้อมภาษา
สุดๆ
แล้วก็คิด
ฮะ
คิดด้วยตนเอง run แบบ run โชว์ทั้งหมดด้วยตัวเองหรือเปล่า
เอ่อก็ช่วยกันดีไซน์ครับ เพราะว่าจริงๆที่นู่นก็จะมีพี่ๆที่เขาเป็นเหมือนกับเอ่อเป็นคนจัดที่เป็น
อืม
professional ที่นู่นก็
ค่ะ
organizer อยู่แล้วใช่ไหม
ช่วยกัน ใช่ใช่
อันนี้คือที่เดียวก่อนเลยใช่ไหมพี่ต่อที่ฟิลิปปินส์
ใช่นะตอนนี้เป็นที่นี่เพราะว่าพอที่นี่เสร็จมันก็จะเข้า loop ปลายปีปลายปี ผมก็อาจจะเปิดละครและอะไรเงี้ยครับ
อ่า
ใช่
ได้แฟนไทยก็คือแบบรอไปเลยสิ
ไม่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 ได้ขนาดนั้น
<laughs> อ๋อ
มันมีกดกดดันหรืออะไรไหมแบบว่าเพราะว่าด้วยความที่มันเป็นแฟนมีตเดียว
ผมว่าไม่ได้กดดันในแง่แฟนเลยครับ
เออ
กดดันตัวเองเพราะพูดตรงๆก็คือมันเหมือนสนิมเราขึ้นเหมือนกันนะเราเราไม่ได้ออกไปนานอย่างเช่น
เออ อ่า
ล่าสุดที่ผมไปอีเวนท์ที่สิงคโปร์มาเงี้ยมันก็แบบ
ค่ะ
มันมันไม่ชินเหมือนเมื่อก่อนนะที่เราเมื่อก่อนเราบินตลอดเวลา
มันยังไงมัน มันเกิดอาการยังไงตอนที่ไป
มันเหมือน feel แบบมันมันไม่ชินอ่ะ
อ่า
เออมันมันมันแค่มันเป็นคำว่าไม่ชินใช่
เออ
มันเหมือนกับว่าเอ้ยเรามาเริ่มใหม่หรออะไรเงี้ยแต่ก็ดีรู้สึกว่าสดดีเป็นแบบ
อ่า
อ่
เด็กใหม่
แต่แล้วทีนี้รับ
า
เฉย
สดใหม่
รับรับงานต่างประเทศบ่อยขึ้นไหมจะได้แบบกลับมาชิน
ก็ถ้ามีโอกาสครับถ้าถ้ามีโอกาสก็ก็อยากลองครับ
อ่ะอืมอ่ะพี่ต่อพัดพิธีกรบ้างแล้วถือว่ามาเป็น
ครับ
เจ็ดแปดเก้า Survivor
พิธีกรครั้งแรกเจ็ดแปดเก้า
ย้ำกันอีกครั้งพี่ยงอยากจะให้ใช้คำว่า Big Brother นะครับผม
ใช
อ่าเป็นพี่ใหญ่เลย
่
ก็จริงๆมัน ก็ปฏิเสธไม่ได้เนาะผมก็ไม่ได้อยู่มาปีแรกๆ
อ่า
เออ
แต่ก็ไม่ได้อยากให้คนรู้สึกว่าเราแก่นะครับ
เออ
เพราะว่าผมก็ยังละอ่อนได้อยู่
อ่า
เออ
ให้มองว่าเป็นรุ่นพี่
แต่ก็เต็มที่แหละเพราะว่าใน เจ็ดแปดเก้า Survival ถ้าใครติดตามอ่ะมันไม่ใช่มีแค่น้องๆยี่สิบสี่คนที่เติบโต
ใช่
เออ
ธนภพเองก็พยายามเติบโตอยู่
คุณก็เติบโตด้วย
ใช่ก็ถือเป็นประสบการณ์ใหม่ๆ
ได้
การทำนองการทำงานของน้องๆเนี่ยมันเป็นไงบ้างคะต่อมันต้องเพิ่มแรง พลังงานขนาดไหน
ผมรู้สึกว่าผมก็ใช้พลังงานจากพวกน้องๆเยอะนะเพราะว่าเด็กรุ่นนี้ มันมีคำถามในหัวตลอดว่าพี่ยงไปหามาจากไหนอะพี่
energy
เออ
แบบเด็กที่แบบดูพร้อมดูเก่งขนาดนี้แล้วก็รู้สึกว่าเขาน่าจะเป็นกลุ่มในวันที่เขาเดบิวต์เขาจะถูก
ทำไมอ่ะ energy เขาเยอะ เออ
support ในแบบที่คนจะ support เขาเพราะคุณภาพ
เด็ก
เออ
อืม
รุ่นนี้กับรุ่นเรามันต่างกันยังไงต่อสมัยเราเป็นวัยรุ่นกับสมัยนี้กับสมัยเด็กสมัยนี้
เด็กรุ่นนี้
เขายังเป็นรุ่นนี้
หุย
เขายังเป็นรุ่นนี้
ก็
เขายังเป็นรุ่นนี้
โอ๊ย
ทำไมอ่ะ
อยู่
ช็อตเลยช็อตเลย
หุยโดนบูลลี่อะครับ
ช็อตเลย
เฮ้ย
เพิ่งนึกได้
ไม่ต่างแต่ว่าด้วย
เพิ่งนึกได้
ความเหลือบของปีแล้วกัน
อ่า
เออ
มันก็เหมือนกับอาถามว่าเขามีโอกาสได้เห็นตัวอย่างเร็วขึ้นไหมอะใช่เหมือนแบบสมัยก่อนกว่ากว่าผมจะเข้า
อืมอืม
YouTube หรือ
เออ
หรือสื่อต่างๆอ่ะมันมันไม่ได้ไวเท่านี้
อืม
ทุกวันนี้มันคือเหมือนกับแบบ
เข้าถึง
นิ้วเดียวหรือหลานผมอย่างเงี้ยสามขวบก็คือทำได้ใกล้จะเท่าผมแล้ว
เออ
เออ
สำหรับอุปกรณ์เทคโนโลยี
ต้องทางลัดนะ
แล้วแล้วได้ part อืมแล้วได้ part พิธีกรเราเราสอบผ่านไหมพี่ต่อสำหรับในมุมของเรา
ประเมินประเมินตนเอง
โอ้อันนี้ก็อาจจะให้คนดูแล้วก็หลักๆอยากจะบอกว่ามันก็ยังไม่ใช่อาชีพหลักผมด้วยแหละ
อ่า
จริงๆผมแค่รู้สึกว่า อยากให้มันเป็นอีกหนึ่งพื้นที่ที่เราจะบอกว่าเราอะทำได้มากกว่านั้น
อ่าอ่า
เออ
อยากอยากให้เห็นแบบนี้มากกว่าไม่ได้แบบรู้สึกว่าอยากจะให้รู้สึกว่าเฮ้ยนายจะต้องเป็นพิธีกรที่อย่างนั้นอย่างนี้สิ
เออ
อ่า
คือผมก็เป็นผมเนี่ยแหละ
เออ
เออ
คือสุดท้ายแล้ว character ของรายการมันก็ถูกวางมาแบบนี้
อืม
มันมันอาจจะไม่ใช่วิธีการที่มันเหมือนวาไรตี้ ที่เราเห็นเห็นมา มันเหมือนกับรูปแบบรายการอย่างเช่นถ้าถ้าใครได้ดูก็จะรู้ว่ามัน มันมีส่วนที่มันแตกต่างอยู่
อ่ะถามละครพี่แอนนิดนึงที่คนก็ยังรอลุ้นอยู่ไงว่าจะจับคู่แมทอ่ะ
อ่า
มีติดต่อมาบ้างไหมส่วนตัว
แล้วพี่คิดว่าไงครับ
อยากให้เล่น
ปลายปีปลายปีรู้เลย
แสดงว่า
พี่พี่เขาเปิดกล้องปลายปีหรือเปล่านะ
อ่า
อ้าวเอาแล้ว
คือตอนเนี้ยเหมือนแฟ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 นอ่ะรอรอแบบรอติดตามเลยเพราะมีข่าวมาแล้วมันก็ตื่นเต้นกันใหญ่กับโปรเจกต์นี้
ก็ขอบคุณที่ติดตามแต่ไม่ต้องคาดหวังอะไรเยอะครับผมก็เล่นกับพี่ๆไปงั้นแหละหมายถึงว่า คือผมเอาตรงๆนะที่ผมตอบอย่างเงี้ย
เกียร์ไม่รีบอ่ะ
ไม่รู้ ไม่รู้ <laughs> ก็เลยบอกไงว่าเดี๋ยวปลายปีก็รู้อะไรอย่างเงี้ยครับใช่
พี่แอนจีบไหมพี่แอนจีบไหมต่อไม่ให้ไม่ใช่โปรเจกต์เนี้ยแต่แบบที่ผ่านมาพี่แอนเคยจีบทับทามอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เลย จริงๆผมเป็นฝ่ายจีบเขาก่อน
อ่า
เรื่องจริงณร้านตัดผมแห่งหนึ่ง
บอกเขาว่า
เออ
บอกพี่แอนว่า
คือผมอะอยู่ๆก็พูดกับพี่ที่ตัดผมให้ประจำว่า เนี่ยพี่ผมอยากทำงานละครกับพี่แอน ซึ่งพี่แอนอะ ทำสีอยู่โต๊ะข้างๆ
อ่า
เรื่องจริงอันนี้เรื่องจริง
เออ ไม่รู้เลย
พูดลอยๆพูดลอยๆให้เขาได้ยิน
เออ
ไม่แล้วผมไม่รู้ว่าเป็นเขา
อ๋อแล้วพี่แอนหันมา
แล้วคือพูดด้วยความแบบ ด้วยความจริงใจสุดๆแต่เขาอาจจะรู้สึกว่า
เออ
อ๋อ หรือว่าเด็กคนนี้รู้นะว่าฉันนั่งอยู่ข้างๆแบบตอนตอนที่มามาคุยกันตอนงานพี่แป้งทีหลังอะไรเงี้ย
อ่า
อ๋อ
ก็คือเขาก็ถามว่าวันนั้นน่ะรู้ใช่ไหมว่าพี่นั่งอยู่ เลยอวยบอกว่าเอาตรงๆนะ ไม่รู้ <laughs> ใช่
อ่ะก็รอลุ้นรอลุ้น
ครับ
โอเคถ่ายรูป
อ่ะต่อต่อ
ดูละคร ซีรีส์ซิทคอม วาไรตี้ คอนเสิร์ต และทีวีออนไลน์ได้ทางแอป oneD.